เฮ้ยค่าใช้จ่ายที่นี่ถือว่าแบบถูกกว่าด้วยครับ ตอบโจทย์ในเรื่องแก้ปัญหามากกว่าด้วยครับผมก็เลยตัดสินใจใช้แผ่นคลุมหลังคาตราฮีโร่ครับ สวัสดีครับ ผมจอห์นสันเทวินนะครับ เป็นนักแสดงช่อง เจ็ด นะครับผม หลังคาบ้านผมนะฮะส่วนตรงบริเวณด้านหน้านะมันก็เป็น ซี แพ็ค แผ่นเรียบนะครับผมแต่พอพ้นจั่วไปเป็นด้านหลังนะมันจะเป็นเขาเรียกลอนคู่ครับผมก็ใช้งานมาตั้งแต่ซื้อบ้านนะครับรวมเกือบเกือบสิบ ปีได้ครับผมฝ้าชั้น สอง บริเวณห้องนอนนะฮะแล้วก็บริเวณห้องน้ำครับมันจะมีรอยคราบน้ำเวลาฝนตกเนี่ยฮะคิดว่าจะทำยังไงดีครับในการซ่อมหลังคา ก็โอ้โหดูหลายอย่างมาก จนมาเจอเนี่ยฮะแผ่นคลุมหลังคาตราฮีโร่นะครับเห็นในรีวิวเนาะเขาจะเอาแผ่นใหญ่ ๆ เลยครับไปปิดคลุมทั้งหลังคาเลย เราก็คิดว่าเออในเมื่อหลังคาเราก็หารอยรั่วยากอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างก็คลุมให้หมดทั้งพื้นที่ไปเลย ผมก็เลยตัดสินใจลองเช็คกับทางแอดมินดูครับอุ้ยแอดมินนี่เร็วมากครับให้คำตอบดีมากครับก็นัดวันครับเข้ามาบริการในเรื่องของการสำรวจพื้นที่หน้างานจริงเรื่องของค่าใช้จ่ายพอมาเทียบแล้วกับการทำ double rooftop หรือว่าทำ ซี ยู พี รันเฮ้ยค่าใช้จ่ายที่นี่ถือว่าแบบถูกกว่าด้วยครับตอบโจทย์ในเรื่องการแก้ปัญหามากกว่าด้วยครับผมก็เลยตัดสินใจใช้แผ่นคลุมหลังคาตราฮีโร่ครับสำหรับใครที่แบบกำลังตัดสินใจอยู่ ผมเนี่ยคัดเลือกมาดีแล้ว <laughs> ถึงมั่นใจถึงกล้าติดว่าหลังคาผมผมก็อยากทำทีเดียวนะทั้งชีวิตไม่อยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วครับก็มั่นใจได้เลยครับ
Hero Home Solution, building a better future.